สวัสดีครับ ผมลักไก่ channel นะครับ มีหลายคนนะครับที่เข้ามาถามผมว่าช่วงดึกเนี่ย รองานอยู่จุดไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกว่าผมวิ่งงานอยู่แถวโซนลาดพร้าวนะครับ หลังจาก บทอินสองทุ่มนะครับ ผมก็จะวนรถแถวแปดเจ็ดแถวลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ จนถึงสี่ทุ่ม อ่าหลังจากสี่ทุ่มนะครับ ผมจะมารองานอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองมันจะมีเบอร์เกอร์คิง มีร้านพิซซ่านะครับ แล้วก็เส้นข้างในในซอยมหาดไทยนะครับ มันจะมี ร้านเยอะมากนะครับ งานงานดีนะ อยู่ในซอยมหาดไทยนะครับ ถ้ามันยังไม่เด้งนะ ผมก็จะขับมาที่แมคโดนัลล์นะครับลาดพร้าวร้อยสิบหกถามว่าช่วงดึกเนี่ยงานมันดีไหม งานมันก็เรื่อยๆนะครับอ่ามันมันแล้วแต่วันบางวันดีบางวันไม่ดีนะครับ ก็เหมือนวันนี้ ผมมารออ่าประมาณสี่ทุ่มผมก็ได้สามงานนะครับแมคโดนัลล์ ช่วงดึกเนี่ยผมแนะนำอ่าร้านแมคโดนัลล์ ร้านเบอร์เกอร์คิงนะครับ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี บางสาขานะครับ เปิดถึง เที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ร้านโจ๊กอย่างเนี้ยร้านตามสั่งนะครับ ถ้าเราไม่รู้เราจะไปรองานอยู่จุดไหนนะครับ ให้เราโหลดแอปของอ่าแอปของ Grab นะครับที่สั่งอาหารนะครับ ให้เรากดเข้าไปดูมันจะมีร้านรอบๆเรานะครับ ว่ามีร้านไหนเปิดบ้างอ่า มีร้านไหนเปิดบ้าง ร้านไหนที่อยู่ใกล้ที่สุดอ่าอยู่อยู่ใกล้เรานะครับ เราก็ไปรออยู่จุดนั้น นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว ผมมี ผมผมได้แม็กนะครับ จะไปส่งแถวทาวน์อินทาวน์แล้วก็จะกลับเข้าห้องแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ